เวนดี้ฮาน เคเลนเต็ดเหรออ่านว่าไง แต่ผมชอบด้วยออดี้อ่ะผมชอบด้วย พวกแบบออดี้อะไรแบบนี้ ตำรวจเขารับไม่ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าหมอพกได้หรือเปล่านะ ที่เดิมไอ้มิสเตอร์ เยี่ยมมาแจง3 คัน แชทถึงข่าวอวสานว่ะ
เจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้ว
เอาไปจะออก
เจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้ว <laughs> ละ
เยี่ยมมาแจง3 คัน เย้ ดักหมด3 คัน เออ แรงกันไปหรือเปล่า อุ้ยโอ้ชน แต่มันฉุดไม่อยู่ดิจริง มันฉุดไม่อยู่ดิเฮีย เกือบละ แม่งเฮ้ย รีเฟกวัยรุ่น ขออนุญาตไฮไลท์นะครับวันนี้ นิดนึง เดี๋ยวนะครับนักข่าว เลยเหรอ แม่เขาจะฆ่าผมไหมมาเต็งอ่ะ ดีจนหรือว่า300เหรอ สวัสดีครับพี่อิ๋วสวัสดีครับสวัสดีครับนักข่าว ไปลองของนิดนึงลองของนิดนึง อีก2โมงสุดท้าย หม่องเลใช้รักษา ใช้งานดำรักษาแผลใจขายยาสูบจุดไม่เกมยังไหวแต่รู้สึก
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอ้รถสวยนะเนี่ย
จะมาเสียด้วยไหมหรอ โอเคอย่าเพิ่งโดนยิงยาไอ้บอง ยังไหวเว้ย ติ๊กกระตอก เรียบร้อยหนึ่งยาง สวย เฮ้ยเฮ้ยเท่เฉย ไม่จะได้อยู่ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับถือว่าได้อยู่ถือว่าแบบ 70% แล้วกัน 40% 40% เดี๋ยวไปนอนแล้วมั้งเนี่ย ฮัลโหลน้องเลิฟ
ไม่
Where are you
พี่มีอะไรอ่ะ
Where are you
ไม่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 พี่ไม่มีหรอก
กูถามว่าอยู่ไหน
ไม่รู้พี่ไม่รู้ทำไมอะพี่มีอะไรปะเนี่ย
มันจะไปหาทำงานเสร็จแล้ว
ไม่ไม่อะไรหรอกพี่ทำก่อนเลยทำก่อนเลยพี่ทำก่อนเลยไม่ว่างแล้ว
ไม่เงินปัญหาเยอะน้องก็เข้าใจแล้วก็รู้กันสองคน
ไม่เออเงินไม่พี่หาเงินเลยผมรู้พี่ลำบากตรงเนี้ยพี่อะ
ไม่ตอนนี้อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ไม่เอาเลยเอาเลยไม่อยู่เนี่ยแหละพี่อยู่ในประเทศ
กูถามว่าอยู่ไหน
อยู่ในประเทศนี่แหละ
ตรงไหนของประเทศ
ตอนนี้ ไม่ใช่พี่อยู่ตรงประเทศนี่แหละ พี่ก็ไปโทรหาเลี้ยวเลยดิถามเลี้ยวเลยก็ได้เลี้ยวอยู่ไหนถาม
เลี้ยวอะไรไม่กูไม่ได้อยู่กับมันเลย
ไม่พี่ก็ลองถามดูเลี้ยวอยู่ไหนเงี้ยมันน่าจะตอบพี่ก็ได้ผมไม่ตอบพี่ไงเอาเลยเอาเลยพี่มองพี่
<laughs>
เดี๋ยวละเดี๋ยวละพี่
ไม่
เห็นพี่มีความสุขผมก็ดีใจแล้วไม่ตอนเราลำบากเราก็อยู่ด้วยกันเห็นไหมล่ะตอนพี่มีไงพี่ทิ้งผมแล้วช่วงเนี้ย
กู <laughs>
เอาเลยพี่หมอเต็มที่เต็มที่พี่เอาเลยเอาเลย
อะ อะไรวะ
เอาเลยพี่เอาเลยไม่ผมมีงานมีการอีกพี่เอ้ย
น้อง ก็คือ ไม่พี่ทำด้วยอ่ะพี่
ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
อยู่ตกปลา
กลางทะเลเลยเหรอ
เออ
โอ้ยพี่ไปหาได้อยู่แล้วพี่เดี๋ยวไปได้อ่ะ
อ่ะ ได้
ส่งจีมาพี่ไปหาน้องเขาเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมจอดรอพี่ก็ได้ผมกลับมารับแล้วเนี่ยอะ
เออ
ผมไม่อยากรู้ไงว่ารักกันจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ถ้าเธอรักฉันจริงอ่ะในโปรดทิ้งฉันไปเคยได้ยินเพลงนี้ปะ
ไม่ก็เขาทิ้งพี่ไปแล้วนี่ เอ๊ะ ไม่ใช่พี่หมองด้วย
เออกูชวนปั๊มไปใจเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> หยอกหยอกพี่ ไม่เจอกันที่นู่นเลยจะรอดูพี่มาจริงไหมแค่นั้นแหละ
ที่ไหน ที่เรือนะท่าเรือนะ
ได้
โอเคน้องได้เสมอน้องชายของพี่อ่ะ
โอเค ไม่แต่บางทีพี่ตอบคนฟังมันเสียใจคนฟังมันมีความรู้สึกไหมล่ะพี่ลองคิดดูดิ
เรือใครวะ
ไม่แค่บอกเฉยผมฝันไงฝันอะไรแปลกๆฝันนิดหน่อยอ่ะมันคนฟังมันมีความรู้สึกไงแค่จะบอกพี่ไว้
อะไรวะเหี้ยฝันเยอะเนาะ
เออช่วงนี้ฝันเยอะหน่อยพี่
บอกแล้วอย่าไปหาอะไรดูก่อนนอนเยอะมันจะฝัน
เออขอโทษได้ไหมล่ะพี่ก็ฝันเยอะช่วงเนี้ยแล้วแบบไม่เพิ่งฝันเมื่อกี้เลยเมื่อกี้หลับไปแป๊บหนึ่งหลับวูบหนึ่งอะแล้วก็ตื่นเลย
กูว่าละ นอนแบบนอนน้อยด้วยไงมันไม่มีหรอกน้อง
พี่คิดดูดิ มันน้อยใช่พี่แต่คือแบบฝันแปลกๆอะแปลก
ฝันเรื่องอะไรวะพูดได้ไหม
แบบ เมื่อก่อนเรารักกันดีเนาะแต่อันนี้เราแบบไม่ค่อยอะไรไงพี่
<laughs>
เข้าใจละมันแค่เมื่อก่อนนะเนาะพี่เนาะ
แค่ฝันไม่แค่ฝันเว้ย
ไม่
แต่ความจริงเรารักกันอยู่
ไม่รู้ไม่อาจ จริงก็ได้พี่ใครไม่รู้ถูกไหมล่ะ
เฮ้ยฝันมันไม่เคยมีความจริงเนี่ยเคยเหรอวะ
พี่มีมันมีอยู่
ไม่มี
ไม่คนเรามันพูดมีความรู้สึกพี่มองคิดดูดิ เนี่ยทักหาพี่คิดดูดิมันมีน้องคนนึงอ่ะทักหาพี่แบบให้มาเชียร์ให้มาแบบว่าเออนี่หน้าไหนคิดดูดิ
ไปพี่มีธุระ
พี่ไม่แทบไม่ตอบอ่ะไม่ถ้าโกรธอีกไอ้กะถ้าเรียกทักไม่น่าจะตอบเนาะใช่ไหมล่ะ
มีธุระเนาะมีธุระจริงมีธุระจริง
ใช่ไหมล่ะ
แล้วพี่ก็ไปดูมาแล้วไปดูมาแล้วดูทีวี
ใช่ไหมล่ะพี่ เฮ้ย
ไปดูทีวีอยู่
อ๋อ
แม่พี่บอกว่าเก่งมากเลยนี่ เลื่อนดี
พูดไม่เคยฟัง
แม่บอกแม่
คนจำไม่เคยลืมไงนะ
พี่บอกว่าไอ้นี่มันเก่งดีน่าจะมันเลื่อนดีแม่ชอบอย่างเงี้ย
เขาไม่ใช่หรือเปล่าพี่เขาบอกเก่งเก่งเก่งสุดเลยนี่แต่แบบว่าไม่เจ้าชู้นี่ไม่เจ้าชู้นี่คนนั้นน่ะใช่ปะ
อ๋อดูพี่ชอบเขาบอกดูพี่ชอบ ใช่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 
อ่ะไม่ใช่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 ฝัน ไม่เลยคิดดูดิโคตรเสียใจนี่รอนานแล้วนะรอนานแล้วเนี่ยถึงยังไง
มาเก็บเงินแดงแป๊บเก็บเงินแดงแป๊บ
นานนานไหมล่ะ
อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่โอเค รอรอรอ
จริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นคิ้วข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง